อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ The เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Black Desert Mobile นะครับผมหรือ BDOM นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็มีใครหลายคนนะครับสอบถามเข้ามาเยอะนะครับพี่ Black Pearl นะครับผมหรือว่าไข่มุกดำเนี่ยเราจะเอาไปซื้ออะไรดีนะครับแล้วทำอะไรมันน่าจะมีประโยชน์ที่สุดนะครับเดี๋ยวก็มาลองดูแล้วกันนะครับว่าถ้าในแบบของผมเนี่ยผมจะแนะนำยังไงนะครับผม โอเคก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ บายเติมเกมมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มี refund นะครับผมแพ็ค สามพันห้าร้อย เหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมยังไงก็ลองกดเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านใต้ได้นะครับผมโอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับไข่มุกดำนะครับอันดับแรกผมจะบอกวิธีหาก่อนแล้วกันนะครับว่าเจ้าไข่มุกดำเนี่ยมันหามาได้จากที่ไหนบ้าง นะครับผมอันแรกเลยนะครับผมก็ น่าจะได้มาจากพวก quest ทั่วไปนะครับผม เอ่อเวลาเรากดมาเนี่ยเวลาเราทำหน้ากิจกรรมนะครับพวกกิจกรรมต่างๆนานาพวกนี้นะครับผมเขาก็จะมีให้รับนะครับผม แล้วก็ เอ่อ ล็อกอินรายวันนะครับผมแล้วก็กิจกรรมแล้วก็ พวกรางวัลต่างๆนะครับในการที่เราแบบว่าผ่านพวก quest ปกครองแต่ละที่นะครับผมเขาก็จะมีให้รับเห็นไหมครับหรือไม่ก็เช็คชื่อนะครับพวกในเช็คชื่อพวกนี้ก็มีนะครับผมแล้วก็จะมีอยู่ใน ความรู้ความรู้ก็มีนะครับผมนี่ตรงความรู้ก็มีนะครับเวลาเราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวไหนนู่นนี่นั่นนะครับมันก็จะมีนะครับผมเนี่ยให้เรารับเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็พวก quest ทั่วไปที่เราเดิน quest เนื้อเรื่องตามปกติ นะครับผมโอเคนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่ามีไข่มุกเนี่ยไข่มุกดำเนี่ยควรจะเอาไปซื้ออะไรดี นะครับถ้าเป็น สำหรับผมอะนะครับสำหรับผมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปซื้อ สัตว์เลี้ยงก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูว่า อ่านี่สัตว์เลี้ยงอยู่นี่ครับผมถามว่าทำไมถึงต้องมาซื้อสัตว์เลี้ยงถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เปย์เนี่ยแน่นอนจะต้องมีสัตว์เลี้ยงอยู่สองตัวนะครับผมหรือไม่ก็ไป pre-order ในประมูลได้นะครับตัวละสองล้านนะครับถ้ามีเงินสองล้านแล้วก็ไป pre-order ทิ้งเอาไว้ก็ได้นะครับแต่วันนี้เราพูดถึงไข่มุกดำนะครับหรือจะเป็น เจ้า Black Pearl เนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับเก็บไว้ก่อนเลยนะครับสี่ร้อยลูกนะครับผมเอามาแลกแมวนะครับผมเอามาแลกแมวสีสว่างตัวนี้นะครับผม แล้วก็เมื่อถึงเวลานะครับเพื่อภูตดำเนี่ยถึงระดับ เท่าไหร่เนี่ยผมไม่แน่ใจสามหรือสี่ไม่รู้นะครับแล้วมันก็จะสามารถซื้อเจ้าแมวตัวนี้ได้นะครับดังนั้นเก็บไว้ก่อนนะครับสี่ร้อยลูกเพื่อซื้อเจ้าแมวตัวนี้นะครับ โอเคต่อมานะครับในส่วนต่อไปนะครับที่ผมจะ พาไปดูนะครับก็คือใน Item Shop นะครับมันสามารถใช้ Black Pearl เนี่ยซื้อได้ด้วยนะครับกดที่ดูทั้งหมดนะครับแล้วเลือกที่ ซื้อด้วยเนี่ยครับกดตัวนี้นะครับเห็นไหมครับซื้อด้วย Pearl ดำนะครับคุณกดมานะครับคุณก็จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเราสามารถใช้ Pearl ซื้อได้แต่ว่ามันมีบางอย่างที่ไม่อยู่ในนี้เพราะว่า ผมอะซื้อไปแล้วนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ลองดูครับไล่ลำดับตามเขาเรียกว่ายังไงอ่ะไล่ตามลำดับความสำคัญนะครับคุณคิดว่าน้ำหนักเนี่ยคุณพอไหมถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เติม วี ไอ พี นะครับแล้วก็ไม่ได้เติมพวกน้ำหนักนะครับมันก็อาจจะจุของได้น้อยแล้วก็หมดไวนะครับถามว่าสำคัญไหมมันก็ไม่ใช่สำคัญที่สุดแต่ว่าจำเป็นต้องซื้ออยู่ดีนะครับผมเพราะว่า ในในเกมนี้เวลาเราไปฟาร์มเนี่ยเราต้องปล่อยฟาร์มถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเวลาปล่อยฟาร์มถ้าน้ำหนักเต็มไวก็ต้องกลับเมืองถูกไหม แล้วก็ต้องมาใหม่ไปใหม่อยู่อย่างเงี้ยนะครับมันก็เสียเวลาดังนั้นถามว่าอันนี้สำคัญไหมตอบเลยว่าสำคัญนะครับก็ถ้าใครมี Pearl ถึงก็เอามาแลกนะครับผม แล้วก็ใบนี้ก็สำคัญนะครับใบกู้คืนประสิทธิภาพนะครับบอกเลยเวลาคุณตีบวกนะครับคุณจะหัวร้อนมากถ้าเกิดว่าคุณไม่มีใบนี้เนี่ยนะครับพวกเปอร์เซ็นต์ต่างๆนู่นนี่นั่นเวลาตีแหวนนะครับถ้าเกิดว่าไม่กู้ประสิทธิภาพคืนนะครับก็บวกก็หายหมดเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะได้สะเก็ดหินอัญมณีนะครับ ก็ถ้ามันหมดหรือว่าเราไม่มีเราก็ต้องซื้ออยู่ดีนะครับเราก็ต้องใช้นะครับเราก็ต้องมาซื้อจากตรงนี้นะครับมันจะซื้อเนี่ยนะครับซื้อรายวันนะครับในหนึ่งวันเนี่ยเขาจะกำหนดเอาไว้ว่าเราสามารถซื้อได้กี่ครั้งนะครับหรือไม่ก็เป็นพวกน้ำยา Energy นะครับก็คือ ก็เอาไว้เอ่อเอาไว้ขุดนู่นขุดนี่ทำ life skill ต่างๆนะครับก็เรียงลำดับตามความสำคัญแล้วกัน นะครับผม เอ่อแล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผม มันอยู่หน้าไหนเนี่ยผมไม่แน่ใจอ่ะอันนี้ก่อนนะครับผม อันนี้นะครับ ก็คือถามว่าจำเป็นต้องกดไหม ผมตอบเลยว่ามันก็ควรต้องกดนะครับพอเรากดปุ๊บนะครับด้านล่างมันจะขึ้นทันทีถ้าเกิดว่าคุณอยู่ๆคุณอยากได้อันนี้ปุ๊บนะครับคุณกดนะครับคุณก็จะเสียเจ็ดไข่มุกแต่ถ้าเกิดว่า คุณไม่กดคุณก็รอพรุ่งนี้ครับนะแล้วคุณก็ค่อยมากดมันก็จะใช้แต้มดำเนี้ยซื้อแต่ถ้าเกิดว่าใครรีบมากๆเนี่ยก็ต้องใช้ไข่มุกสีขาวนะครับซื้อนะครับผมก็แค่นั้นเองอย่างอันนี้เนี่ยผมใช้ไข่มุกดำกดปุ๊บนะครับไออันนี้ผมก็จะได้ทันทีแล้วอันต่อไปมันก็จะบอกมาต่ออันต่อไปจะขึ้นมาทันทีว่าเนี่ยพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามากดเนี่ยก็จะได้อันนี้แต่ถ้าเรารีบเราก็ต้องใช้ อันนี้ในการกดนะครับไข่มุกขาวดังนั้นผมจะกดไปเลยนะครับ เพราะว่าผมจะลุ้นเอาประดับม่วงด้วยนะครับสรุปไม่ได้นะครับก็ ก็เจ๊งนะครับผมถ้าเกิดว่าฟรีอย่างนี้เราก็กดได้เลยนะครับผมง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับผม เอ่อแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นพวกอาหารอ่ะอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับเราแล้วว่า เราจะเอาไหมนะครับในหกชั่วโมงคือผมไม่แน่ใจว่าเวลาเต็มๆเนี่ยมันเท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่าบางทีอาจจะเป็นสิบชั่วโมงนะครับผมในการที่จะ reset ของทั้งหมดนี่นะครับถ้าเกิดว่าคุณเออเห็นแล้วคุณโอเคอะนะครับเสบียง สามพัน คุณคิดว่าคุณเสียเนี้ยหกอ่ะคุณคุณโอเคหรือเปล่า นะครับ แต่สำหรับผมผมว่ามันคุ้มอ่ะผมก็กดมานะครับแล้วก็อันนี้นะครับเราใช้เงินซื้อนะครับผมที่เป็นสีเขียวอ่ะพูดดำของผมตอนนี้มันเลเวลเก้าสิบกว่าแล้วอ่ะหมื่นหนึ่งนะครับห้าอันเนี่ยมันก็ไม่คุ้มอ่ะนะครับไม่รู้จะเอาทำไมมันต้องเป็นพวกสีม่วงนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นกล่องตำราระดับกลางลองดูว่าถ้า skill ของคุณน่ะยังเลเวลน้อยๆอยู่มันก็ยิงไม่ค่อยแรงนะครับความสามารถก็ไม่ค่อยโผล่นะครับคุณก็มากดซื้อไปได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า หินเนี่ยนะครับหินตีบวกของคุณน่ะ คุณต้องการมากเลยคุณวอนมากเลยคุณก็กดนะครับคุณก็กดซื้อเลยนะครับแต่ว่าผมไม่วอนนะครับผมก็เลยยังไม่ซื้อนะครับแล้วก็เวลาในการ reset เนี่ยเห็นไหมครับเหลืออีกหกชั่วโมงเขาบอกว่าจะ reset นะครับถ้าเกิดว่าผมกด reset ตอนนี้นะครับผมก็จะเสียประมาณแปดไข่มุกนะครับ แปดไข่มุกดำแล้วมันก็จะ reset ทั้งหมดเนี้ยใหม่นะครับก็แค่นั้นเอง นะครับโอเคนะครับ แล้วก็เรามาดูเรื่อยๆแล้วกันอย่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นเสียตังค์เสียตังค์หมดนะครับผมอันนี้ก็เป็น วี ไอ พี สามรูปแบบนะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครเน้นบอทนะครับก็แนะนำให้เอาอันสุดท้ายนี้นะครับเพิ่มน้ำหนักแล้วก็บอทได้สูงสุดหกชั่วโมงนะครับแล้วก็มากดใหม่ส่วนอันกลางเนี่ยจะเป็นพวกอัตราการ drop นะครับผมง่ายๆเลยเข้าใจง่ายๆแล้วก็อันแรกเนี่ยจะเป็นน้ำหนักนะครับผมแล้วก็ค่าประสบการณ์ของของภูตดำเนี่ย ค่าประสบการณ์พลังงานนะครับสีดำเนี่ยมันจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับก็ เรื่อยๆเลยครับอันนี้จะเป็นทางด้านของการเสียตังค์ล้วนๆนะครับผมแล้วก็อันนี้สำหรับใครที่เป็นสายเปย์บางคนเขา มี white pearl เยอะนะครับก็คือไข่มุกสีขาวเราสามารถเอาไปแลกเป็นไข่มุกสี ดำได้นะครับผมโอเคแล้วก็อันนี้ผมแนะนำไปแล้วนะครับในส่วนของเครื่องประดับ นะครับต่อมานะครับ น้ำยา น้ำยาฟื้นฟูอันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้ครับซุปไก่นะครับซุปไก่เนี่ยบอกเลยว่าต้องมากดทุกวันนะครับอันนี้นะครับวันหนึ่งเนี่ยเราจะกดได้สามกล่องนะครับดูตรงนี้เลยนะครับไอเทมฟังก์ชันพิเศษนะครับคุณอย่าลืมมากดซื้อนะครับวันหนึ่งมันจะได้สามถ้วยนะครับใช้ไข่มุกดำซื้อนะครับผมหนึ่งเองนะครับอ่า ก็สามอันนะครับผมเอาง่ายๆเลยเสียสามไข่มุกดำนะครับได้ซุปไก่นะครับสาม สามกล่องหรือถ้าใครมี pearl มี white pearl เยอะๆก็มาซื้อได้นะครับตรงนี้ครับผม โอเคนะครับมันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วอันนี้ผมก็บอกไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ Black Pearl อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าใครสะดวกแบบไหนนะครับ ก็ให้เราเรียงลำดับความสำคัญ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะจริงๆครับว่าควรจะซื้ออะไรดี ถ้าเกิดว่าคุณกำลังแบบว่าต้องการอยากจะได้พวก หญ้าเอาไปทำยา พวกหินเอาไปสร้างชุดอาวุธชุดเกราะนะครับ คุณก็มาซื้อได้นะครับ น้ำยาฟื้นฟูพละกำลังนะครับ เนี่ยระดับจะซื้อขวดขนาด เอส เอ็ม นะครับ หรือจะยังไงก็แล้วแต่นะครับ หรือถ้าใครอยากเอาไปซื้อยาแต่ผมบอกเลยว่ายานี่สิ้นคิดมากนะครับ อย่าอย่าไปซื้อยามาใช้นะครับผม ก็ถ้าเป็นพละกำลังพอได้อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสเก็ตนะครับ หินอัญมณีเนี่ยก็แนะนำว่าได้อยู่นะครับ แล้วก็ ใบกู้คืนประสิทธิภาพก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำหนักก็ได้นะครับผม แล้วก็ไอใบเปลี่ยนชื่อตัวละครตัวละครตระกูลม้าอะไรเนี่ยอย่านะครับผม ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ปางตายอะไรขนาดนั้นอย่านะครับ เนี่ยไอพวกใบเปลี่ยนรูปลักษณ์ลักษณะม้าเนี่ย เอ่อใบเปลี่ยนรูปลักษณ์เนี่ยเจ็ดวันเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะครับ คือเกมเนี้ยนะครับ ผมพูดจริงๆถ้าเกิดจะเสียตังค์นะครับ มีอย่างเดียวที่ควรจะเสียตังค์ก็คือ เอ่อสัตว์เลี้ยงครับผม นะควรจะควรจะเสียตังค์กับสัตว์เลี้ยงครับนี่นะครับควรจะมีสัตว์เลี้ยงสามตัวนะครับ แล้วก็ tier เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะขึ้น tier ถึง tier ห้า นะครับผมดังนั้นก็ผสมกันไปเรื่อยๆนะครับ ติดก็คือติดไม่ติดก็คือหายนะครับผม ไม่ติดมันก็จะเหลือตัวเก่าอยู่นะครับ แต่ตัวใหม่หายแน่นอนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ผมบอกเลยว่าพยายามหาสัตว์เลี้ยงให้ได้สามตัวก่อนนะครับ พอสัตว์เลี้ยงสามตัวแล้วนะครับ ค่อยๆหาเงินนะครับ แล้วก็ซื้อสัตว์เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ เอามาผสมให้มันได้สัก tier สามขึ้นไปอ่ะ tier สาม tier สี่ tier ห้านะครับผมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ย มีเงินไวขึ้น เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเก็บเก็บของได้เยอะขึ้น เก็บได้ไวขึ้นนะครับ มีสามตัวช่วยกันลุมเก็บนะครับ เวลา cooldown ก็ลดลง ดังนั้นน่ะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ส่วน วี ไอ พี อย่างที่ผมบอกสามแบบนะครับ ถามว่ามัน มันสำคัญไหม มันก็สำคัญ นะครับผม ไอตัว วี ไอ พี อ่ะ เดี๋ยวผมหาก่อนมันอยู่ไหนแล้ววะ อันนี้นะครับผม ถามว่ามันสำคัญไหม มันสำคัญ นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เวลาเรามี วี ไอ พี ตรงนู้นอ่ะ มันสามารถกดข้ามได้ด้วยนะครับ เวลาเราลงพวก เอ่อ กวาดล้างอ่ะ มันจะแบบกดคูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าได้ ลงรอบเดียวแล้วมันเสียห้าใบเลยอ่ะนะครับ ดังนั้นเนี่ย คนเหล่านี้ที่เขามีที่เขาเติมอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็จะทำให้เขาแบบว่าไปไวขึ้นนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยลองดูได้เลยเห็นไหมครับ อย่างของผมเนี่ยเห็นป่ะ เหลือเนี่ยมันเก็บไม่ทันนะผม คือมันมีสัตว์เลี้ยงอยู่สองตัว เดี๋ยวผมก็จะเริ่ม P Pre-order ทิ้งไว้แล้วนะครับ เพราะว่าต้องมันมันต้องซื้อมาใช้แล้วครับ เพราะว่า มันเก็บของไม่ทันจริงๆครับ ถ้าเราทิ้งเอาไว้เนี่ยเราผมบอกเลยว่าของกองเต็มจอเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นของดีวางอยู่ก็เรียบร้อยนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม เดอะเงาะ Channel นะครับ ชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ